วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานครับว่าที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยพบคลัสเตอร์โรงเรียนมีครูนักเรียนนะครับติดโควิด -19 กว่า 80 รายด้วยกันนะครับหลังจากที่เปิดเทอมได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเองก็เลยมีการเร่งคัดกรอง ทั้งโรงเรียนเลยนะครับจำนวนกว่า 1,200 รายนะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไง workpoint TODAY สรุปมาให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารก็ได้รายงานพบว่ามีการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นคลัสเตอร์เลยนะครับที่โรงเรียนชื่อว่าคำสร้อยพิทยาสรรค์นะครับโดยครูและนักเรียนติดเชื้อโควิดรวมกันแล้วกว่า 80 รายด้วยกันเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยโรงพยาบาลนิคมคำสร้อยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับก็ได้ระดมกำลังเข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับครูนักเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่กว่า 1,200 รายเลยนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่ได้ทำการตรวจไปแล้วเนี่ย ตรวจด้วยวิธี ATK หรือว่า Antigen Test Kit นะครับพบว่ามีผู้ติดเชื้อ 80 รายด้วยกันทีนี้ก็เลยได้ทำการส่งผลการทดลองตรงนี้นะครับไปยังห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เพื่อมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่รอผลจากห้องแลบอยู่นั้นนะครับนายภักดีสมคเนผู้อำนวยการของโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์เนี่ยก็ได้ออกประกาศปิดโรงเรียนเลยตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับพร้อมให้ผู้ที่ไม่พบเชื้อเนี่ยกลับไปที่บ้านสังเกตอาการตัวเองแต่ว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็ให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามนะครับวัดภูด่านแต้ แต่ว่าเวลาต่อมานะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารก็ได้ตรวจด้วยวิธี RT-PCR อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับกลายเป็นว่าผลออกมาเป็นลบนะครับไม่มีใครติดเชื้อโควิด -19 ดังนั้นผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามจึงอนุญาตให้กลับบ้านแล้วทุกคนนั่นเองนะครับตลอดคืนที่ผ่านมาก็มีการกักตัวนักเรียนแล้วก็ครูไว้ในโรงเรียนนะครับเพื่อทำการคัดกรองอย่างละเอียดเลยพร้อมกับอำนวยความสะดวกแก่ผู้ปกครองที่เป็นห่วงบุตรหลานแล้วก็นำเอาอาหารน้ำดื่มมาส่งให้นักเรียนแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาที่กักตัวนะครับแต่ว่าเมื่อผลตรวจแบบ RT-PCR ออกครบแล้วผลเป็นลบทุกรายก็ทำให้ทุกคนได้กลับบ้านนะครับแต่ว่าก็ยังคงให้ทุกคนเฝ้าสังเกตอาการตัวเองก่อนหากว่ามีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจลำบากเนี่ยก็ให้รีบแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับ นายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์นะครับเป็นผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาก็ได้กล่าวว่าการตรวจหาเชื้อแบบ ATK หรือว่าแบบแรกที่ตรวจเจอไป80 คนเนี่ยนะครับมีโอกาสให้ผลลวงได้ทั้งนี้ก็ต้องรอการชี้แจงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากทางสสจ.มุกดาหารอีกครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กล่าวนะครับว่าขณะนี้ทุกโรงเรียนมีแผนการเผชิญเหตุในระดับปฏิบัติที่เป็นระบบแล้วก็มีการซักซ้อมกันเป็นอย่างดีเมื่อเกิดเหตุการณ์เด็กติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยทางสาธารณสุขก็จะเข้าไปในพื้นที่ทันทีทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชนเลยโดยในส่วนของโรงเรียนก็จะมีการหารือร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องครับว่าควรจะหยุดเรียนหรือไม่โดยยึดหลักเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนควบคู่ไปกับคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญทั้งนี้ก็จะขอกำชับให้ทุกสถานศึกษานะครับปฏิบัติ6มาตรการหลัก6มาตรการเสริมแล้วก็7มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาด้วยตรงนี้6มาตรการจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับแล้วทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับก็ยังได้ชื่นชมทุกฝ่ายด้วยที่สามารถดำเนินการได้ตามแผนเผชิญเหตุเมื่อสงสัยว่ามีการพบเชื้อโควิด -19 นะครับทุกฝ่ายก็ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเป็นอย่างดีนะครับ 6มาตรการหลักนะครับที่ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการได้ระบุไปนะครับเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่2นะครับทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองเนี่ยก็ได้กล่าวถึง6มาตรการหลักก็เช่นนะครับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในโรงเรียนล้างมือสม่ำเสมอแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับส่วน6มาตรการเสริมนะครับเป็นเรื่องของการให้นักเรียนใช้ช้อนส่วนตัวลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนแล้วก็สำรวจผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับเป็นต้นยังไงก็ดีนะครับนับตั้งแต่มีการเปิดเรียนมาในตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนมานะครับเป็นการเรียนแบบออนไซต์ก็มีรายงานการติดเชื้อโควิดจากสถานศึกษาในหลายแห่งเลยไม่ใช่ที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์อย่างเดียวที่ผลสรุปแล้วสุดท้ายไม่มีใครติดโควิดนะครับแต่ในที่อื่นๆครับก็มีเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์เล็กๆเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเมื่อวันที่31ตุลาคมนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการพบคลัสเตอร์ฟันน้ำนมนะครับคือเป็นการติดเชื้อในระดับชั้นเด็กอนุบาลถึงครูนะครับก็มีการติดเชื้อโควิดไป7คนหลังเป็นการทดลองเรียน onsite ในระดับชั้นอนุบาลนะครับเบื้องต้นทางโรงเรียนก็ได้ทำการปิดการเรียนการสอนเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็เร่งตรวจคัดกรองครับส่วนทางด้านของจังหวัดลำปางก็มีคลัสเตอร์วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีเหมือนกันพบผู้ป่วยติดเชื้อแล้ว10รายก็มีการสั่งปิดทันที1เดือนนะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดอาคารสถานที่ฆ่าเชื้อในสถานศึกษาแล้วก็ที่พักด้วยส่วนทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทางโรงเรียนปทุมพิทยาคมก็มีการสั่งปิดไปแล้ว10วันหลังเปิดห้องเรียนได้เพียง3วันก็พบนักเรียนม.ปลายติดเชื้อโควิดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานการติดเชื้ออื่นๆอีกนะครับเป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมเพิ่มเติมในจังหวัดอื่นๆนะครับเช่นสระแก้วแล้วก็ขอนแก่นนะครับยังไงก็ตามในกรณีนี้นะครับก็ สะท้อนเรื่องของการใช้ชุดตรวจแบบ ATK นะครับอย่างที่คุณหมอได้บอกไปว่าชุดตรวจแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ได้ผลลวงได้แต่ว่าคนที่ตรวจด้วยชุดตรวจ ATK แล้วไม่พบว่าติดเชื้อเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันเพราะว่าก็อาจจะเป็นผลลวงได้เช่นกันนะครับทางที่ดีก็ปฏิบัติตามเรื่องของมาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีนอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเท่านั้นที่ workpoint Today รวบรวมมาให้ฟังกันครับ